สวัสดีค่ะ หาคู่กับพี่บี บริษัทจัดหาคู่ High End Bangkok Matching ค่ะ เทปนี้เราจะมาพูดเรื่องผู้ชายชอบผู้หญิงแต่งหน้าระดับใดนะคะ ก็ วันนี้บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching ก็อยากจะมาบอกหลังจากที่เราฟังลูกค้าชายเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะคะว่าเวลาเขาเลือกคู่เนี่ยหรือว่าเวลาเขาอยากให้แฟนเขาแต่งหน้าเนี่ยเขาอยากให้แฟนเขาแต่งหน้าระดับใดค่ะ ก็เพื่อหญิงโสดก็จะได้ทราบเนาะอ่ะ เวลาเราถามฝ่ายชายนะคะ แล้วเวลาเราดูจาก feedback การจับคู่ การตอบรับการจับคู่ที่บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching แล้วเนี่ย ชายแทบจะแบบเอ่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะบอกว่าชอบผู้หญิงที่แต่งหน้า แนวธรรมชาติ แต่งหน้าดูไม่หนาไม่หนักเกินไปนะคะ ชอบออกแนวธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าเวลาไปงานไปออกงานกลางคืนหรือไปงานที่แบบต้องแต่งหน้ามากขึ้น ชาย happy ที่จะให้หญิงแต่งหน้ามากขึ้นนะคะ ก็คือดูสถานการณ์เป็นหลัก แต่ในชีวิตประจำวันชายชอบหญิงแต่งหน้าเบาๆ ดูแต่งเหมือนไม่แต่งนะคะนะคะ ชอบออกแนวธรรมชาติเนาะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราถ้าเราจะหาคู่หรือว่าเราจะแต่งให้ชาย แต่งหน้าให้ชายประทับใจ เราก็แต่งตามนี้เลยค่ะ เบาๆ ดูธรรมชาติ ดูไม่หนาไม่หนัก ดูไม่เค้กนะคะ เพื่อให้การทำให้ชายประทับใจมากขึ้น การหาคู่ของเราสำเร็จมากขึ้น ออกเดทได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เทปนี้พี่บีกับบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching จบแล้วค่ะ ไปดูเทปแนะนำการหาคู่การเลือกคู่ในเทปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ